นำมาเสิร์ฟเบิ่งคุณเนื้อครับเพิ่นออกมายกสะดุ้งตั้งแต่มื้อเช้านี้ แต่ว่ามาฮอดแล้ว คนไปทางไหนมาที่นี่ เราหาเห็ดให้มันตกน้ำตายแล้วสิเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งเถียงหน้าก่อน ว่าเป็นไปทางใดวันตกน้ำตายแล้วติดสินดอกหวา นี่แหละครับพี่น้อง ปลา ซิวปลาอีดที่เพิ่นได้ครับ บัดที่นี่สิหมกกินอยู่หน้าได้บัดที่พี่น้อง ถามว่ากินหมกปลาซิวปลาอีดนำกันได้อพี่น้องเด้อครับอืม เตรียมไว้แล้ว ผักกระแยง หอมเปรย์ ตะไคร้ บักพริกอ่อนใบกะเพราครับ ส่วนนี้เพิ่นปรุงลงไปแล้วพี่น้องครับน้ำปลาแดกน้ำปลาเกลือผงชูรส <laughs> เดี๋ยว ถามมากินข้าว สวยนำกันพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละ ใกล้สุกแล้วพี่น้องบัดที่นี่มาทำให้กินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวกับหมกปลาซิวหมกปลาอีดครับจุกโคก ยุนหน้า มาพี่น้องมากินของกันบัดที่นี่ครับสุกแล้วหมกปลาซิว แต่ว่าแม่บ้านเพิ่น หิวหลาย เพิ่นตำบักฮุ่งว่ามันตำบักฮุ่งดอกพี่น้องครับ อ่าลืมบักโคกมา เพิ่นเลยใส่ถุงมือหยุมเอา บอกง่ายซ้ำก้อยบักฮุ่งนะ ก็พากินอยู่มันกินอยู่กลางทง หมกปลาซิวพี่น้องครับ หมกปลาซิว มากินนำกันครับมากินนำกันมาที่นี่ มวยขัว มากินแบบนี้ ดอกซีมันกัน หอมผักกระแยงครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ ปลาแดก ปลาที่เป็นปลานั่นเด้นี่ เครื่องปลากา ปลากาปลา เข็งครับ ตำหุ้ง ก้อยบักหุ่งบาซะ จำนี่พี่น้องครับเอาไปเฮ็ดนะ เอาไปเฮ็ดไอ้ ปลาน้อย หมกปลาซิวอยู่ทงครับ หมกปลาซิวปลาอีก แซ่บหลาย ก้อย หุ้งมันนี่เนาะ ไปเขาไปเอาโค้งไว้เพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ต้องคอยสิก้อยเอานะ กินเขาแล้ว ที่เขาไปเอาเงี้ยพี่น้องมักเงี้ยไว้สิมาสิบเบ็ดนี่แหละ พอดี แดดลุ่มลุ่มตก เมื่อนี้ก็ ขึ้นช่วงเช้าครับแต่ว่าช่วงบ่ายมาแดดแห้งหลาย อืม บ่ต้องใส่น้ำใส่ผงรสก็แซ่บกว่านัวอยู่พี่น้องไปแล้ว บักพริก ไม่ได้หรอกตะไคร้เนี่ย อันนี้เป็นปลาแดกว่าอันนี้เป็นปลาเข็งครับพี่น้อง มันสียากครับ ว่าปานใดมันโง่ โตมันโง่ตัวนี้ พริกลูกโดด ที่นี่มองพี่น้อง โอ้มกนี่งามพี่น้องเอ้ย มกนี่ก็งาม บ่ท่านได้อิ่มหรอกพี่น้องสิกินต่ออยู่แต่ว่าสิหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ครับเพราะว่ามันยาว โทรศัพท์ถ่ายมันบ่ดีปานใดเก็บพื้นที่ไว้หลายครับ พื้นที่เก็บไว้หลาย มาเลยพี่น้องกินของกันครับ มากินของกันพี่น้อง อืมที่ว่าเพิ่นอื่นวะ อืม อืม อิ่มแล้วครับมาที่นี่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุมค้นความเจ็บจะสะได้ความไข่จะสมีครับ มาสิกินตัวอิ่มแล้ว คำสุดท้ายครับไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย เพิ่นเสียดายไฟครับเลยเก็บ ผักขี้เหล็ก มาต้มไว้ถ่ายแกงครับพี่น้อง